ครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็มาเจอกันวันนี้ก็ยังเป็น งานของกระถางดอกไม้แบบกระดาษ แต่วันนี้เป็นกระดาษ <coughs> ก็คือเป็นถ้วยกาแฟนะ ชิ้นเล็กๆเหมาะสำหรับเนี่ยเอาไปปลูกพวกนี้ พวกไอ้ บอระเพ็ดเนี่ยกำลังนิยมกันอยู่เพราะราคามันค่อนข้างแพงเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูวิธีการทำนะว่าจะยากง่ายขนาดไหนลองไปดูกันเลย อ่าเริ่มต้นเลยนะ ใช้แก้วผมก็ใช้แก้ว กาแฟเนี่ยครับกาแฟที่เป็นกาแฟชงกาแฟสดนะ เหลือๆทิ้งๆอยู่ เอามาล้างให้สะอาดแล้วก็นั่นอันนี้เป็นของที่ผมของเก่าที่ผมเคยขายกาแฟมันทิ้งๆก็เอามาใช้ เนี่ยมาทำเอา แม็ก แทปเปิลก็ได้ปิดเข้าไป ตัวไหนดึงหูออกมาตัวไหนเป็นเรียบ แล้วแต่เราจะทำ กาวร้อนเดี๋ยวใช้กาวร้อนติดช่วยมั่ง ทำง่ายๆแก้วกาแฟเนี่ยเป็นงานบางๆนะครับเดี๋ยวจะใช้ปูน โอบเพราะพวกนี้เป็นกระดาษ ปูนสามารถเข้าไปโอบแล้วมันก็แน่นเลยเป็นสามารถเป็นแม่พิมพ์ได้เลยไม่ต้องแกะออก ที่สำคัญคือน้ำหนักก็เบา พอทำเสร็จก็แข็งเหมือนกันแข็งแรงเอาไปเป็นกระถางได้เลย จะไปปลูก ต้นไม้ที่ เป็นพวก บอนไซก็ได้เล็กแล้วก็เป็น กระบองเพชรก็เจาะรูนิดเดียวถ้าไม่ปลูกอย่างนั้นก็เอาไปใส่น้ำปลูกพวกเกี่ยวกับ ภูด่างอันนี้ก็เอาปูนนะครับปูนกาวเหมือนเดิมแหละ ทาตัวแก้วไปทาสักหลายหลายรอบเลยสองรอบทาให้มัน เคลือบผิวชั้นแรกไป ให้มันแข็งก็คือพอมันเริ่มแห้งหมาดๆกะว่าเราจับได้นิดหน่อยทาเพิ่มได้เลยอย่ารอให้แห้งสนิทนะครับพอแห้งสนิทเดี๋ยวปูนไม่เกาะตัวกัน ทาให้ทั่วให้หมดทุกตัวแล้วทีนี้ทิ้งไว้แห้งสักระยะหนึ่งประมาณสัก ชั่วโมงกว่าๆนิดๆก็ มาเริ่ม ปั้นตั้งลายแล้ว ทำไม่ง่ายครับตัวนี้ทำไม่ง่าย แต่มัน จับยากหน่อยเพราะมันเล็ก ได้ที่นะแข็งแล้วตอนนี้ ผมก็มาผสมปูนเหมือนเดิมครับปูน ยิบซ้ำแล้วนี่แหละยิบซ้ำปูนกาวแล้วก็ทรายเหมือนเดิมเนี่ยสูตรเดิมๆไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากกว่านี้หรอก เพราะว่าสูตรนี้มันทำให้มันไม่แตก ถ้าเป็นปูนอย่างเดียวเลยไม่มียิบซ้ำเนี่ยยังไงก็แตกเพราะปูนมันแข็งมาก เนี่ยครับทาในทานอกไอ้ทั่ว สามารถใส่น้ำได้เลยนะแก้วแบบนี้แช่น้ำอยู่ข้างนอกก็ได้เพราะมันมีปูนโอบอยู่แล้ว ทาในทานอกไอ้ทั่ว แล้วเดี๋ยวภายนอกเราก็ใช้แปรง คือ ส่วนผสมของปูนก็ให้มันพอดีพอดีอย่าข้นเกินอย่าเหลวเกิน ให้มันทาได้หมด ทาไปเรื่อยให้ครบอะครับ ถึงเวลาก็เอาพอทาครบหมดทุกตัวเริ่ม ที่จะแห้งหมาดๆนะไม่ต้องแห้งดีหรอกก็เอาไม้เนี่ยครับไม้ ที่ใช้เสียบกับปลาดุกนั่นแหละ คมๆหน่อยเอาด้านแหลมก็ไปขูดอันนี้จะเป็นลายอิฐ คือมันค่อนข้างจะทำ ไม่ค่อยถนัดเพราะมันเล็ก แต่ก็ไม่ได้ยากนะไม่ได้ยุ่งยาก แต่แค่ครับแค่ว่ามันเป็นตัวจิ๋วๆยิ่งเล็กเท่าไหร่มันก็ยิ่งจะค่อนข้างจะไม่ไม่ถนัดมือมันจะใช้มือปั้นมันไอ้ผนังแผงใหญ่ไม่ได้ แต่บอกได้เลยว่า งานแบบนี้นี่เด็กก็ทำได้ผู้หญิงก็ทำได้ คนแก่ก็ทำได้ เพราะมันไม่ได้ไปยก ขึ้นมาใช้ปูนเป็นทั้งถังใช้ปูนแค่นิดเดียว เนี่ยส่วนผสมปูนผมแค่นั้นแหละพอผสมเยอะไม่ได้ก็เดี๋ยวมันแข็งทิ้ง ปูนผสมยิบซ้ำ กับทรายเมื่อไหร่แล้วไม่เกินสิบนาทีเริ่มแข็งเลย ต้องผสมเพื่อนๆอย่าผสมเยอะผสมทีละนิด ส่วนผสมแบบนี้ใส่ปูนกาวหนึ่งต่อหนึ่งได้เลยครับ ไม่จำเป็นต้องนานใช้หนึ่งต่อหนึ่งไปเลย เพราะมันมันมันอยู่กับงานพวกนี้มันต้องแข็งหน่อย ให้มันเหนียวแข็ง ทำลวดลายไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเพื่อนดูเอามันจะเป็นลวดลายอะไรมั่ง นี่ทำลวดลายของ แก้วเสร็จหมดแล้วนะเห็นไหมใบไม้ที่เราเก็บมาเมื่อกี้แหละครับ ช่วงที่มันเริ่มแห้งก็เอา ปลายแหลมของตัวโน้นแหละแกะใบไม้ออกหน่อยเนี่ยแกะพิมพ์ตัวเมื่อกี้ใช้คัตเตอร์ก็ได้ครับถ้ามันไม่ออกบางบางทีมันอาจจะแน่นหน่อย <coughs> คัตเตอร์ตัด แล้วก็กรรไกรตัดออกแล้วก็ดึงพิมพ์ออกอ่า เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาปูนทาเอาปูนกาวเหมือนเดิมเนี่ย เพราะกระดาษทิชชู่ถ้ามันโดนปูนยังไงมันก็ เข้าไปซึมในเนื้อปูนมันก็กลายเป็นเนื้อเดียวกันหมดถ้างานกระดาษแบบนี้มันจะทำง่าย แต่แต่ถ้าเป็นพวก ทรงแก้วเนี่ยมันจะง่ายกว่าเพราะทรงแก้วเนี่ยมันมันมันมีทรงอยู่แล้วให้แต่เรา นึกถึงลวดลายให้มันดูดี ผมว่าดีกว่าไป ซื้อที่มันเป็นพลาสติก แบบนี้มันมันมันเพื่อนๆสามารถหาแก้ว ใบละไม่กี่ตังค์ถูกๆมาทำใช้เองได้เลย ใครที่ชอบเลี้ยงต้นไม้เล็กๆสวยงามเพราะกระถางตอนนี้ก็ใบหนึ่ง แบบถูกๆก็แพงไอ้ หกเจ็ดสิบบาทแล้วที่มีลวดลายแบบไม่มีลวดลายเลย สิบกว่าบาทนี่ก็มีแต่พลาสติกมันก็ไม่ได้ไม่มันก็ไม่ได้สวยงามนี่มันดูเก๋ไก๋ครับใครทำเข้าไปบ้านใครมีก็คือ หนึ่งเดียวในโลกครับเพราะทุกคนทำเองเท่านั้นไม่มีไม่มีโรงงานไหนไปทำอยู่แล้วบ้านแบบนี้ บ้านใครบ้านมันใครชอบลายไหนทำลายนั้น เผลอๆอาจจะนึกได้ดีกว่าผมอีกลวดลายเนี่ยผมให้แนวทางเฉย เพื่อนๆจะได้เอาแนวทางนี้ไปใช้ประโยชน์ให้ได้ ทุกอย่างเริ่มแห้งลงตัวได้แล้วก็ เอาให้มันแห้งสนิทหน่อยเอาไปตากแดดก็ได้ทิ้งไว้สักวันหนึ่งก็ยังดี เนี่ยผมก็เริ่มมาทาสีแล้วทาในทานอกทา ให้ทั่วแล้วครับ ทาก็เหมือนเดิมแหละสีก็ ผสมหลากหลายเข้าไปมีสีอะไรผสมผสมเข้าไปสีขาวสี น้ำตาลสีดำอะไรก็ผสมรวมๆกันไปเพราะว่า พอถึงเวลาปั๊บมันจะกลายเป็นลวดลายของมันเองโดยอัตโนมัติเลย จุ่มทีละลวดหลายๆอย่าง ทาภายภายในไปด้วยมันจะได้สวยงาม พอเสร็จออกมาแล้วมันก็ดูเก๋ไก๋แล้วครับ เราจะเอามา ไม่เป็นกระถางดอกไม้เรามาตั้งวางปากกาวางดอกไม้โชว์ได้หมด ตั้งบนโต๊ะทำงานตั้งอะไรได้หมด ยิ่งทำร้านกาแฟไหน ขายกาแฟด้วยผมว่ามันดูดีนะ ถ้วยกาแฟแบบนี้ ทำให้มันดูทันสมัยไป เพื่อนๆทำเองได้เลยเจ้าของร้านกาแฟไม่ต้องไปจ้างใครก็ได้ เนี่ย ทำลวดลายครบ เดี๋ยวพอทาตรงนี้เสร็จสักพักก็เดี๋ยวจะ เราก็เตรียมมาลง รายละเอียดของใบไม้หน่อยให้มันดูดีเดี๋ยวเพื่อนๆดูไปเรื่อยก็มีการลงรายละเอียดของใบไม้ให้ ใครมีศิลปะ อ่ะ อ่านี่ผมลงรายละเอียดของใบไม้นะเป็นสีสะท้อนแสง ซื้อได้ตามร้านทั่วไปครับร้านเครื่องเขียนเนี่ยแหละสีสะท้อนแสง มีสีเขียวสี สีเหลืองสีไอ้ทองสีอะไรพวกนี้ปะปนกันไปให้มันดูเด่นสีสะท้อนแสงมันจะมีข้อดีอยู่อย่างนึงเวลาลงไปเสร็จมันก็สะท้อนขึ้นมาเลยเวลาเราเคลือบเงาก็ยิ่งดูสะท้อนเข้าไปใหญ่ มันทำให้มันดูอ่ะมองชัดเจนแต่ว่าดูอย่างนี้อาจจะไม่มองไม่ชัดหรอก เดี๋ยวดูตอนที่เขาซูมภาพเสร็จ อันนี้เป็นลวดลายมี texture เลยนะครับมี texture เหมือนกับงาน ปั้นทั่วไปเลย มี มี texture เหมือนกันมองแล้วมันรายละเอียดดูเหมือนกับ คล้ายๆงานไม้งานอะไรพวกเนี้ยเพื่อนๆที่มีแนวศิลปะหน่อยผมว่าน่าจะทำทุกอย่างได้ดี ผมอาจจะ ทำไม่ได้ดีถึงขนาดนั้นแต่ผมให้แนวทางมาก็คือแนวทางที่เพื่อนๆแต่ละคนคิดว่าเออมัน มัน บางคนมองข้ามสิ่งที่มันทิ้ง ก็เลยผมคิดว่าสิ่งที่มันทิ้งก็เอามา ทำให้มันมีประโยชน์ไปซะ พยายามสรรหาคอนเทนต์ให้มันให้ให้เพื่อนๆได้ประโยชน์ แต่ความสามารถของเพื่อนอาจจะดีกว่าผมเยอะ ลองไปทำดู นี่เป็นขั้นตอนสุดท้ายละ สีเคลือบเหมือนเดิมครับจบที่สีเคลือบเพราะยังไงก็ต้องเคลือบเคลือบหนึ่งก็คือ กันน้ำกันน้ำได้อยู่แล้วการเคลือบ กันน้ำก็ไม่อาจจะกันขนาดนั้นหรอกแต่ว่ามันกันตะขี้ตะไคร่น้ำได้มันเคลือบภายในภายนอกแต่ส่วนใหญ่บางคนก็ไม่ได้เอาไป ตากแดดตากลมเท่าไหร่หรอกครับบางคนเลี้ยงแบบนี้ก็เอาไว้ที่ร่ม แต่จะตากแดดตากฝนก็ได้ไม่เป็นไร ถ้าเพื่อนๆไม่ต้องการที่จะไป เลี้ยงบอระเพ็ด กระบองเพชรก็ เอาไปไว้ในห้องน้ำก็ได้เอาไปใส่น้ำเลี้ยงพลูด่างได้เลยตัวนี้ เพราะแก้วนี้ก็เป็นแก้วใส่น้ำอยู่แล้วยิ่งมีปูนมีพวกนี้เข้าไปก็ยิ่งทำให้มันแข็งแรงเข้าไปใหญ่ ทาทาเข้าไปให้ทั่วครับทา ทิ้งไว้แห้งแล้วทีนี้เอาไปใช้ประโยชน์ได้เลยจะวางโชว์วางอะไรได้หมด เนี่ยเป็นขั้นตอนสุดท้ายเหมือนเดิมจบจบที่ขั้นตอนสุดท้ายเดี๋ยวเพื่อนดูเอาแบบหน้าตามจบแล้วมันออกมาไง คิดว่า น่าจะทำง่ายไหม ของพวกนี้มีแต่ของทิ้งเท่านั้นนะส่วนใหญ่ก็ซื้อกันมาแล้วก็ทิ้งเนี่ยพวกนี้เป็นฝา ไอ ใส่พวกแก้วกาแฟแล้วก็นี่ก็เป็นแก้วกาแฟกระดาษส่วนใหญ่ก็จะทิ้งกันไม่ไม่ได้มีค่ามีประโยชน์อะไร ก็เอามาทำดูผมว่ามันน่าจะมีประโยชน์ขึ้นอีกเยอะเลยเพราะมันเป็นของรีไซเคิลที่ทุกคนคิดว่ามันทิ้งแล้วใช้ไม่ได้ผมพยายามสรรหาพวกสิ่งที่รอบตัวมาให้เพื่อนๆได้ลอง ทำตาม คิดว่าถ้าคิดว่าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยครับขอบคุณครับ